ถัดมาคือเรื่องของการปิดอากรแสตมป์นะฮะอันนี้ก็ เป็นความน่าสงสารของนักกฎหมายไทยนะครับ ปัญหาเนี่ยนะฮะมันเริ่มจากป.สดากรมาตรา 118นะคืออันนี้ผมจะสอนพวกเราคืออย่าไปดูอะไรที่มันแค่แบบสั้นๆน่ะคือเราไม่รู้ที่มาเราก็จะปวดหัวอยู่แบบเนี้ย <laughs> ก็คือไม่รู้ไม่ถึงต้นทางสักทีนะครับ ต้นทางอยู่จากป.สดากรมาตรา 118นะกำหนดไว้ว่าตราสารใดไม่ปิดแสตมป์บริบูรณ์จะใช้ต้นฉบับคู่ฉบับคู่ฉีกหรือสำเนาของตราสารนั้นเป็นหลักฐานในคดีแพ่งไม่ได้ จนกว่านะจะได้เสียอากรโดยปิดแสตมป์ครบจำนวนตามอัตราในบัญชีท้ายหมวดนี้และขีดฆ่าแล้ว ฉะนั้นเรื่องของการปิดอากรแสตมป์เนี่ยนะครับกฎหมายบังคับว่าให้ปิดอากรและขีดค่าด้วย อันนี้พูดถึงในการทำงานนะ ซึ่งอากรแสตมป์นี้ไม่ใช่แสตมป์ไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แสตมป์เซเว่นด้วยนะครับ ต้องไปหาซื้อเอาหาซื้อลำบากมากกับชีวิตนะครับ ปิดเพื่ออะไรนะฮะ ปิดเพื่อที่จะให้ศาลรับฟังเป็นพยานหลักฐานในคดีแพ่งได้ ฉะนั้นง่ายๆครับ ถ้าเป็นเรื่องของนะพยานหลักฐานในคดีอาญาเนี่ยแม้จะไม่ได้ปิดศาลก็สามารถที่จะรับฟังเป็นหลักฐานได้อยู่แล้ว นะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของเอกสารในคดีอาญา เช่นหนังสือมอบอำนาจคดีอาญา นะหรือว่านะสมมติจะฟ้องข้อหาฉ้อโกงโดยอ้างสัญญาเป็นพยานหลักฐานในคดีอาญาอย่างเงี้ยนะครับแม้ไม่ปิดอากรศาลก็สามารถรับฟังเป็นหลักฐานได้ อ่ะถัดมาคือส่วนของคดีแพ่งนะคดีแพ่งเนี่ยต้องทั้งปิดอากรแสตมป์และขีดค่าด้วยอันนี้พูดถึงคนทำงานนะครับเพราะว่าหลายคดีนะครับปิดแต่ไม่ขีดค่าถือว่าไม่สมบูรณ์นะครับ ต้องปิดด้วยและขีดค่าด้วยนะแล้วถ้าเป็นทางปฏิบัติลึกไปกว่านั้นก็คือไอ้ที่ปิดเนี่ยต้องปิดให้ครบจำนวนด้วยมันจะมีจำนวนเงินของมันเนี่ยคิดตามยอดอะไรไปอีกซึ่งวุ่นวายนะในการสอบเนี่ยไม่ได้เอาอะไรขนาดนั้นนะในการสอบก็จะมีแค่ว่าถ้าเป็นกรณีต้องปิดอากรแสตมป์ก็ให้เขียนไว้ด้วยว่าปิดอากรแสตมป์นะซึ่งเรื่องของการวาดรูปก็จะแบบเดียวกับนะของข้อของตราประทับบริษัทก็คือจะวาดรูปหรือไม่ก็ได้นะในเรื่องของจำนวนเงินมันก็จะมีนะคือที่จริงจำนวนเงินเนี่ยจริงๆมันมีหลากหลายมากมันไม่ได้มีแค่10 บาทกับ30 บาทนะฉะนั้นส่วนมากเขาก็จะแบบว่าไม่ต้องใส่จำนวนเงินมานะเพียงแต่ถ้าเป็นหนังสือมอบอำนาจเนี่ยจะนิยมใส่กัน30 บาทเพราะว่ามันจะได้ทำได้หลายเรื่องนะ ทีนี้ปัญหาต่อไปที่เจอมากเลยเนี่ยนะครับก็คือตราสารอะไรบ้างที่ต้องนะปิดอากรแสตมป์ นะครับอันนี้คือเรื่องใหญ่ และเรื่องยาวนะครับพอเมื่อกี้หลายคนก็นะถ้าไปจำย่อๆนะก็จะตามจำเป็นว่าอ๋อโอเคอาจารย์ถ้างั้นหนูจำว่าคดีอาญาไม่ต้องปิดอะคดีแพ่งปิดมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับถ้าจะแบบเต็มๆเนี่ยต้องเรียนคอร์ส basic กับผมนะครับเราก็ต้องเปิดไปดูที่นะบัญชีท้ายป.สดากร นะย้ำเวลาเรียนคือมันต้องเรียนให้ได้อย่างนี้คือต้องรู้ที่มานะไม่ใช่จำปลายทางอย่างเดียวนะครับพอมันเปลี่ยนหน่อยนึงก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะครับในป.สดากรจะมีนะครับบัญชีแนบท้ายอยู่นะครับจะมีการกำหนดตราสารเอาไว้เนี่ย28 รายการที่ต้องปิดอากรแสตมป์ถ้าเป็นนะตราสารอื่นๆนอกจากนี้ไม่ต้องปิดศาลก็รับฟังเป็นหลักฐานได้ นะซึ่ง ให้พูดก็คงไม่หมดหรอกนะครับมันเยอะเนี่ยเช่นอะไรบ้างเช่นสัญญาเช่าที่ดินโรงเรือนสิ่งปลูกสร้าง2สัญญาโอนใบหุ้น3สัญญาเช่าซื้อทรัพย์สินใบมอบอำนาจนะตั๋วแลกเงินตั๋วสัญญาใช้เงินเช็คค้ำประกันจำนำโอ้เยอะนะครับสัญญาตัวแทนอะไรพวกนี้นะครับ
ประมาณอันนี้นะ จริงๆมันมี 28 รายการนะคะ ปัจจุบันอันนี้พูดให้ฟังคร่าวๆ
ส่วนเอกสารอื่นๆนอกจากนี้แม้จะเป็นสัญญานะแต่ถ้าเป็นเอกสารอื่นๆที่ไม่ได้กำหนดเอาไว้ในบัญชีแนบท้ายเนี่ยแม้ไม่ปิดอากรแสตมป์นะศาลก็สามารถรับฟังเป็นหลักฐานได้เช่นอะไรเช่นหนังสือบอกกล่าวหนังสือสภาพหนี้นะพินัยกรรมสัญญาจำนองสัญญาจะซื้อจะขายที่ดิน